สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเดี๋ยวทุกคนจะไปเล่นน้ำ
จะไปเล่นน้ำเหรอคะ หนูจะไปเล่นน้ำที่ไหน
ใช่นะครับผมคุณผู้ชม ตอนนี้เราจะมารอพ่อกันอยู่ครับ
เรารอพ่อก่อนใช่ไหมคะ
คุณผู้ชม
รอพ่อก่อนเดี๋ยวค่อยไปเล่นน้ำใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้ผมกำลังกินโอวัลตินที่
อ๋อเก่งมากเลย
ทำให้ร่างกายแข็งแรงได้
ตอนนี้จอดรอพ่ออยู่พ่อสอบหมดตอนเที่ยงใช่ไหม บอกพ่อชู้
พ่อครับสู้ๆนะครับ
ชู้ๆไหนปีใหม่บอกพ่อสู้ๆ
คุณผู้ชมพ่อบอกว่าโอเค
สู้ๆหรือยัง หนูบอกพ่อสู้ๆหรือยัง ตอนนี้เราใช้ชีวิตในรถก่อน ทำอะไรคะเจ้าตัว
ผมแม่อยู่กับแม่
ไม่อยากอยู่กับแม่ไปอยู่กับใคร
คุณผู้ชมครับ
เจ้าดื้อน้อยนี่
คุณผู้ชมครับอยู่ไหน
อย่างนี้นี่
คุณผู้ชม วันนี้เราจะไปเที่ยวนะครับ
ไปเที่ยวที่ไหนคะ
เราจะไปเที่ยว สวนน้ำที่เราเคยไปแต่เมื่อวานครับคุณผู้ชมเคยเห็นไหม
เมื่อก่อนไม่ใช่เมื่อวานเมื่อก่อน
เมื่อก่อนคุณผู้ชมเคยเห็นไหมครับ
สวนน้ำ
แม่ครับคุณผู้ชมบอกว่าเคยเห็นครับ
ขอนแก่น
ของฝรั่ง
เหรอ ก็คุยตอนไหน
ก็คุณผู้ชมก็ดูอยู่ที่ข้างบน
เหรอ
ใช่ไหมคุณผู้ชมคุณผู้ชมบอกว่าใช่
อะไร <laughs> คุยเองหมดเลยเนี่ย หนูคุยเอาเองหมดเลยเนี่ย
แม่ครับผมขอฉันได้นี้ไหม นะคะ
อันไหนคะ
ที่มาจากอะไรน่ะใช่ไหม
คุณผู้ชมตอนนี้ผมกินโอวัลตินหมดแล้วครับ คุณผู้ชม
ทำไม
ให้ดูพี่ปื้มไหมครับ
ดูพี่เป็นกับเนาะ
ทำไมคุณผู้ชมบ่อยจังเลย ทำไมคุณผู้ชมบ่อยจังเลย
ดูพี่ปื้มกับน้ำเปิดบ๊ายบาย
ปีใหม่ ใครสวย
ทุกคน
ปีใหม่สวยไหม
ผมกำลังรักษาแม่
<laughs> บ๊ายบายก่อนเดี๋ยวรอพ่อสอบเสร็จแล้วเราจะไป
บ๊ายบาย เจอกันที่ท่าน้ำนะครับคุณผู้ชม
<laughs> เดี๋ยวพ่อสอบเสร็จก่อนแล้วเราจะไปเล่นน้ำใช่ไหมคะ
เย้
เย
เจอแค่นี้ก่อนนะครับคุณผู้ชมเอาแค่นี้ก่อนนะครับ
้ อ้าว
ใช่
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย